ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า วิหกแสงอรุณมองโครงกระดูกมือเปื้อเปื้อนโลหิตที่เสียบออกมาจากท้อง หูเย่ลืมตากลม กลิ้งทั้งสองใบหน้าแสดงถึงความไม่เชื่อเสียงเปรี้ยดังขึ้นเสียงหนึ่งยาเม็ดกลมสีน้ำเงินถูกบดขยี้จนแหลกละเอียด จากนั้นโครงกระดูกมือก็หายวับไป หูเย่เปล่งเสียงด้วยความอึดอัดหลังจากโครงกระดูกดึงมือออกไปสังขารพลัน อ่อนยวบล้มลงกองอยู่บนพื้นรูขนาดใหญ่พ่นโลหิตสดออกมาไม่หยุดชั่วครู่ห้องโถง ใหญ่ก็เต็มไปด้วยกลิ่นคาวโลหิตขณะนี้แม้เขาจะยังไม่ตายแต่ก็กำลังดิ้นเฮือกสุดท้ายจวนขาดใจแล้ว เสียงตกใจของจินชิงและสือตียอเสียงระเบิดดังกัมปนาทเสียงคำรามของ ศาสตราอาคมดังตามกันเข้ามาในหูภาพเรื่องราวชีวิตต่างๆนานาล้นทะลักออกมา ราวกับมองดูโคมมาวิ่งชีวิตรันทดในวัยเยาว์ความยิงของทั้งตระกูลเมื่อตอนค้นพบรากวิญญาณศิษย์พี่ หญิงชิงอี้แต่งงานกับคนอื่นอย่างจำใจจิตใจที่ฮึกเหิมตอนที่สำเร็จขั้นหลอมรวมความ ทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่เมื่อจินตนาการถึงระดับก่อกำเนิดทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนดู เหมือนว่าจะค่อยๆห่างไกลออกไปพร้อมกับความหนาวเย็นของมือเท้า แต่หูเย่ไม่เต็มใจเป็นอย่างมากเขาฝึกศาสตราอาคมมีดบินสามเล่มปกติแล้วเวลาสู้รบนั้นปล่อยออกเพียงสอง เล่มมาทำลายศัตรูเท่านั้นมีดบินเล่มที่สามไม่เคยห่างออกจากกายเพราะมีดบินเล่มที่ สามนั้นใช้เคล็ดวิชาลึกลับหลอมขึ้นมาแม้พลังอำนาจทำร้ายคนจะธรรมดาแต่การ พลังปกป้องกายเหนือกว่าศาสตราอาคมธรรมดามากทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมากในการหลอมรวมสมบัตินี้ ก่อนหน้านี้ไม่นานหลอมได้ถึงขั้นพลังแล้วเมื่อคนนอกที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามลอบโจมตีแม้เขาจะไม่ได้สั่งเองสมบัตินี้ควรจะ สามารถรับรู้ถึงแรงอาฆาตของคนอื่นปกป้องกายด้วยตนเอง นอกเสียจากโจมตีของเขาสุดท้ายหูเย่คิดอะไรขึ้นได้อีกไม่ล้มเลิกความตั้งใจได้ใช้กำลังกายปุถุชน ธรรมดาสุดท้ายฝืนหันศีรษะเล็กน้อยในที่สุดมองเห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างหลัง เงาสีขาวประหลาดกำลังไล่ล่าจิงชิงไม่ปล่อยจิงชิงมีแสงเงินกลุ่มหนึ่งห่อหุ้มอยู่ บินหลบหลีกไม่หยุดทั้งยังปล่อยศาสตราอาคมของตนถล่มโจมตีอีกฝ่ายไม่หยุดคล้าย จะเกรงกลัวเงาขาวนั้นอย่างมากอีกด้านหนึ่งฮานลี่และคนอื่นๆกลับถูกหมอกดำทมิฬขนาดใหญ่โอบล้อมอยู่ใน นั้นเพียงแค่ฮานลี่ปล่อยม้วนภาพสีแดงเพลิงหนึ่งภาพออกจากฝ่ามือนกนางแอ่น เพลิงขนาดเล็กใหญ่เท่ากำปั้นนับไม่ถ้วนพลันบินออกมาจากม้วนภาพหมู่นวล กลายเป็นห่วงเพลิงขนาดมหึมาวงหนึ่งจู่โจมหมอกดำทมิฬนั้นไม่หยุดไม่ให้พวกมัน เข้าใกล้ตนจิตติดตามและสือตียอรีบมายืนอยู่ด้านหลังฮานลี่ แสงสีโลหิตปกคลุมรอบกายจิตติดตามสองมือปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงออกมาไม่ หยุดจู่โจมหมอกดำทมิฬที่พุ่งมาใกล้ห่วงเพลิงสือตียอใช้มือประคองไข่มุกกลมขาวโพลนเม็ดหนึ่งเปล่งประกายไปทั่วทิศทำให้ หมอกดำทมิฬที่แปรเปลี่ยนตาข่ายในบางครั้งไม่กล้าเข้าใกล้รอบกายแม้แต่น้อยแต่ สายตาก็ยังคงเผยความหวาดกลัวออกมาหูเย่นั้นไม่ได้สนใจหมอกดำทมิฬแม้แต่น้อยกลับมองเงาขาวที่ไล่ล่าจินชิงไม่ ปล่อยอย่างละเอียดโครงกระดูกสีขาวนั้นที่ไม่รู้ว่าตายมานานกี่ปีแล้วเพียงแค่รอบโครงกระดูกปล่อย ม่านหมอกออกร่างกายก็กระโดดอย่างว่องไวปราดเปรียวไม่หยุดไหนเลยจะเป็น ท่าทางของคนตายหูเย่หัวเราะอย่างโศกเศร้าผู้บำเพ็ญเพียรขั้นหลอมรวมคนหนึ่งอย่างเขาถูกโครงกระดูกไร้วิญญาณลอบทำ ร้ายนี้ช่างเป็นเรื่องที่น่าขำยิ่งด้วยความคิดหัวเราะเยาะตนเองนี้หูเย่สติปัญญามืดมนตกลงสู่ภวังการ หลับไหลไม่มีที่สิ้นสุดมีเพียงแค่สีหน้าที่หัวเราะเยาะตนเองเท่านั้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ บนมุมปากในเวลาเดียวกันกันบอลมหายใจเฮือกสุดท้ายของหูเย่สีหน้าฮันลี่หม่นหมองมอง ไปรอบๆบริเวณไม่หยุดเมื่อสักครู่ขณะที่หูเย่เผชิญหน้ากับโครงกระดูกที่กระโดดขึ้นลอบโจมตีนั้น หมอกควันปีศาจสีมืดมนจู่ๆก็พุ่งออกมาจากกำแพงบริเวณนั้นผ่านไปไม่นานคนอื่นๆล้วนถูกห้อมล้อมอยู่ในนั้นแต่โชคดีที่ฮานลี่ได้เตรียมการมาล่วงหน้าก่อนแล้วหลายส่วนกางม้วนภาพวาด นั้นที่เพิ่งได้มาอย่างไม่ลังเลผลคือวิญญาณวิหกที่มีเปลวเพลิงปกคลุมทั่วกายจำนวน มหาศาลบินออกมาจากในภาพวาดเพลิงปีศาจที่ห่อหุ้มกายประเภทนี้คือวิหกแสงอรุณที่ลักษณะคล้ายนก นางแอ่นธรรมดาฮานลี่เคยเห็นคำอธิบายอย่างละเอียดในคัมภีร์เล่มหนึ่ง พวกมันกำเนิดมาจากเพลิงบริสุทธิ์ชื่นชอบกลืนกินวิญญาณปีศาจยังเป็นดาว มฤตยูชั่วร้ายที่มีชื่อเสียงเพียงแค่วิหกนี้ได้สาบสูญไปจากโลกผู้บำเพ็ญเพียรนานแล้วในมวลภาพนี้ผนึกไว้ เพียงจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของวิหกวิญญาณนี้ไว้จึงทำได้เพียงปล่อยร่างแยกของ วิหกแสงอรุณออกมาเท่านั้นร่างที่แยกออกมาเหล่านี้แม้จะเหมือนวิหกแสงอรุณตัวจริงไม่มีผิดแต่ อานุภาพต่างกันราวฟ้ากับดินไม่เช่นนั้นหมอกดำทมิฬเหล่านี้ไม่เพียงแค่ถูกขจัดชั่วคราวแต่จะถูกกลืนกินจนไม่ เหลือซากเลยถึงจะถูกสำหรับหมอกดำทมิฬที่พัวพันไม่ชัดเจนเหล่านี้ฮานลี่กลับไม่กังวลเท่าไหร่นักไม่ ว่าจะเป็นกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาหรือแมลงกลืนทองต่างก็สามารถกำจัดพวกมัน ได้อย่างง่ายดายที่ทำให้เขาน่ากังวลก็คือกระทั่งตอนนี้เจ้าของหมอกปีศาจยังคงหลบซ่อนอยู่ข้างๆไม่ยอมลงมือขนาดโครงกระดูกขาวเขาก็มองแบ่งแยกออกได้อย่างชัดเจนว่าอันไหนมีพลัง วิญญาณจริงอันไหนถูกคนควบคุมชักจูงเพียงแค่โครงกระดูกนี้มีความแปลก ประหลาดอยู่บ้างโดนศาสตราอาคมของจินชิงยิงถล่มหลายครั้งกลับผ่านมันไปได้ อย่างปลอดภัยดูแล้วมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นอยู่ข้างใน ขณะที่ฮานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่ทั่วบริเวณมีเสียงปีศาจโหยหวนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงที่น่ากลัวจนขนลุกขนพองเหล่านี้ไม่ใช่บุรุษไม่ใช่สตรีน้ำเสียงที่แหลมคม บาดแก้วหูทำให้เมื่อฟังแล้วเลือดลมไหลเวียนไม่ปกติจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ฮานลี่ใจสั่นทันใดนั้นจิตสัมผัสถูกเปิดออกปกคลุมห้องโถงใหญ่ทั้งห้องไว้ภายใน ขณะเดียวกันก็ดีดนิ้วมือย่างแผ่วเบากระบี่เขียวมรกตเล่มเล็กสองด้ามปรากฏขึ้นยัง เบื้องหน้าฮานลี่บีนวลโอบล้อมฮานลี่ขยับเขยื้อนอย่างเชื่องช้า มนุษย์ปีศาจอันใดมาทำเป็นลิงหลอกเจ้าไปได้ยังไม่แสดงตนออกมาอีกหรือ จิงชิงคล้ายกับโดนเสียงโหยหวนทำให้กระวนกระวายใจตะโกนออกไปด้วยความ โมโหเดือดดาลในทันใดเสียงไม่ดังกลับทำให้สั่นเครือไปทั่วห้องโถงเสียงร้องโหยหวนของปีศาจหยุดลงจริงๆไม่เพียงเท่านี้ขณะที่เขาได้ใช้พลังศาสตราอาคมถล่มโจมตีโครงกระดูกอีกครั้ง โครงกระดูกสีขาวที่โดนจู่โจมคนละไม้คนละมือนั่นไม่กลับกลายเป็นร่างคนอีกจริงชิงทั้งตกใจและดีใจ ขณะเดียวกันหมอกดำทมิฬที่เดิมพันรัดฮานลี่และคนอื่นๆเกิดเสียงดังคอรือบอ ขึ้นครั้งหนึ่งหดตัวกลับไปยังกำแพงรอบข้างอย่างรวดเร็ว ฮานลี่รู้สึกคาดคิดไม่ถึงอย่างมากเขาไม่คิดว่าการตะโกนเสียงดังของจินชิงนี้จะมี อานุภาพมากเพียงนี้ทันใดนั้นสือตียอที่อยู่ข้างหลังฮานลี่พลันหมุนกายฉวยโอกาสวิ่งไปทางบันได ทางออกถ้ำพำนักที่อยู่ข้างหลังอย่างไม่คิดชีวิตเพียงชั่วพริบตาก็ก้าวขึ้นไปถึงข้างหน้า ขั้นบันไดเห็นเหตุการณ์นี้สีหน้าฮานลี่ไร้ความรู้สึกจินชิงกลับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่าง มากภายในใจรู้สึกโมโหเดือดดาลไม่มีสิ่งใดเทียบสตรีผู้นี้จะหนีเอาตัวรอดหรือต้องรู้ว่าแม้วิทยายุทธนางค่อนข้างต่ำแต่สมบัติไข่มุกเม็ดนั้นที่อยู่ในมือนางกลับมี อานุภาพควบคุมหมอกปีศาจได้อย่างชัดเจนให้นางหนีไปเช่นนี้ไม่ได้ ครุ่นคิดถึงตรงนี้จินชิงอ้าปากอย่างไม่ไตร่ตรองต้องการเรียกแม่นางนี้ให้หยุด แต่กลับเกิดเรื่องประหลาดขึ้นมาอีกสือตียอก้าวขึ้นบันไดได้เพียงสองก้าวผนังด้านซ้ายมีแสงสีเขียวเปล่งประกายในทันใด กรงเล็บปีศาจหน้าสยดสยองข้างหนึ่งโผล่ออกมาอย่างไม่มีลางบอกเหตุแม้แต่น้อยกรง เล็บแหลมคมทั้งสิบนี้มีสีเขียวขจีทั้งหมดกรงเล็บทั้งสิบพุ่งเข้าไปเสียบอกสือตียออย่าง รวดเร็วจนมองด้วยตาเปล่าไม่ทันสือตียอส่งเสียงร้องอย่างน่าเวทนาครั้งหนึ่งพยายามใช้มือกระตุ้นแสงไข่มุกสมบัติ บนมืออย่างสุดชีวิตคิดจะดิ้นหนีแต่กรงเล็บปีศาจนี้คล้ายกับไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่ น้อยซ้ำยังแผ่ไอวิญญาณสีดำมืดออกจากปลายเล็บผ่านไปชั่วครู่สือตียอก็ถูกห่อหุ้มอยู่ ข้างในเสียงร้องของสตรีผู้นี้พลันเงียบลงจากนั้นศพแห้งเหือดที่มีผิวหนังห่อหุ้มก็ถูกโยนออกมาจากกระแสพลังดำมืดมา ตกอยู่เบื้องหน้าของฮานลี่และจิตติดตามพอดีฮานลี่ก้มศีรษะลงไปมองศพแห้งเหือดไร้เลือดเนื้อสีหน้าซีดเซียวลงเล็กน้อย แต่จินชิงใบหน้าซีดเซียวไร้สีโลหิตนานแล้วเพียงแค่จับศาสตราอาคมผนึกสีขาว แน่นมองซ้ายมองขวาไม่หยุดหึหึข้าต้องการสังขารที่เหมาะสมพวกเจ้าทั้งสามใครจะอุทิศให้ข้า เสียงหัวเราะเย็นเยือกมาจากกรอบทิศในน้ำเสียงเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ได้ยินวาจานี้สายตาฮานลี่เผยความเยือกเย็นเล็กน้อยกางม้วนภาพที่อยู่ในมือขึ้น อีกครั้งทันทีฝูงวิหกเพลิงจำนวนมากที่บินอยู่นอกกายต่างพากันบินกลับเข้าไปในม้วน พาพราวกับวิหกคืนรังจากนั้นฮานลี่ใช้สองมือปลุกศาสตราอาคมด้วยสีหน้า หม่นหมองเสียงพอรึบอดังขึ้นวิหกแสงอรุณขนาดมหึมายาวหลายจ้างงอตัวหนึ่งบินออกมา จากในม้วนภาพแสงเปลวเพลิงสว่างเจิดจ้าละลานตารอบกายหลังจากบินวนเวียน อยู่เหนือศีรษะฮานลี่รอบหนึ่งกางปีกทั้งสองข้างออกบินพุ่งไปยังเสาศิลาที่อยู่ใจกลาง ห้องโถงใหญ่โครมเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเห็นวิหกยักษ์กำลังจะบินไปชนเสาศิลากลับเปล่งประกายแสงสีเขียวจากนั้น อสรพิษประหลาดที่กลายร่างมาจากกระแสพลังดำมือพลันบินออกจากกลางเสา ปะทะกับวิหกยักษ์อย่างจังวิหกเพลิงได้คายเพลิงร้อนแผดเผาอสรพิษประหลาดได้พ่นหมอกดำทมิฬ สงครามระหว่างวิหกและอสรพิษได้เริ่มขึ้นในห้องโถงใหญ่แล้ว คิดไม่ถึงว่าเคล็ดวิชาขับไล่วิญญาณที่หายสาบสูญไปจากมหาสมุทรดาวคลั่ง นานแล้วกลับยังมีผู้ใช้เป็นดูแล้วข้าประเมินพวกเจ้าต่ำเกินไปจริงๆหลังจากเสียงสงบลงเงาประหลาดตนหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากเสาศิลาอย่าง เชื่องช้าฮานลี่และจินชิงต่างพากันจ้องมองโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นเงามนุษย์สีเขียวขจีแสงสีเขียวพร่างพราวทั่วร่างมองเห็นโฉมหน้าไม่ชัดเจน แม้แต่น้อยบนร่างมีสายรัดหมอกสีดำทมิฬหนาเท่าแขนหลายสายพันรัดรอบดวงตา ทั้งสองสีแดงสดราวกับหยดโลหิตหลังจากเงาประหลาดสังเกตฮานลี่และคนอื่นๆแล้วฮานลี่และจินชิงต่างรู้สึกถึง กระแสลมเย็นพัดตรงมายังแผ่นหลังคล้ายกับถูกอีกฝ่ายมองความคิดในใจทั้งหมด ออกอย่างทะลุปลุกโปร่งอดไม่ได้ที่จะพากันมองแอร์วบหนึ่งต่างมองเห็นสีหน้าที่ตกตะลึง ของอีกฝ่ายอีกฝ่ายเพียงอาศัยสายตาก็ทำให้เกิดความกดดันได้มากถึงเพียงนี้นี่อาจกล่าวได้ ว่าอีกฝ่ายมีวิทยายุทธกล้าแกร่งกว่าพวกเขาทั้งสองมากโขหรือคนนี้จะเป็นผู้บำเพ็ญ เพียรระดับก่อกำเนิดแต่ดูจากลักษณะของเงาประหลาดคล้ายกับไม่เหมือนมนุษย์กลับรู้สึกว่าเหมือน ภูตผีเสียมากกว่าหากเป็นภูตผีเหตุใดจึงพูดจามีระบบกฎเกณฑ์ชัดเจนเพียงนี้ไม่มี ลักษณะจิตใจและสติปัญญาบกพร่องแม้แต่น้อยตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบหก เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นผีจินชิงระงับความหวาดกลัวภายในใจถามอย่างไม่เป็นธรรมชาติอยู่บ้างมนุษย์ผีพวกเจ้าว่าอย่างไรเงาประหลาดหัวเราะอึดครึมอในวาจาเต็มไปด้วยเจตนาหยอกล้อได้ยินคำพูดนี้สีหน้าจินชิงดูแย่มากแต่ฮานลี่ไม่พูดแม้สักคำกางม้วนภาพโบราณในมืออย่างรวดเร็วโดยไม่แสดง อาการใดแม้แต่น้อยวิหกเพลิงนับไม่ถ้วนทะลักออกอย่างบ้าคลั่งเฮโลกันพุ่งตรงไปยังเงาประหลาด ขณะเดียวกันวิหกยักษ์ที่กำลังต่อสู้กับอสรพิษประหลาดก็เปล่งเสียงแหลมสูงแล้ว เลิกต่อสู้กับคู่ต่อสู้กลายเป็นเปลวเพลิงร้อนสีขาวร้อนระอุกลุ่มหนึ่งมุ่งไปยังเงา ประหลาดอย่างดุร้ายเงาประหลาดเห็นอย่างนี้จมูกเปล่งเสียงหึน้ำเสียงเยาะเย้ยส่งมา วิหกแสงอรุณหากเป็นร่างจริงของวิหกนี้ข้าน้อยอาจจะเกรงกลัวถึงสามส่วน แต่เวลานี้เป็นเพียงวิญญาณพิกลพิการน้อยนิดเท่านั้นก็กล้าเลียนแบบคนอื่นตัดราก ถอนโคนภูตผีแล้วหรือวาจานี้เพิ่งพูดออกไปเงาสีเขียวได้ยกมือทั้งสองหมอกดำทมิฬบนร่างกายเกาะ กลุ่มอยู่บนมือในทันทีทันใดตามมาด้วยเสียงพอหรือบอพอหรือบอสองครั้ง ชั่วครู่หมอกสีดำทมิฬที่อยู่บนมือทั้งสองดีดดิ้นออกกลายเป็นอสรพิษยักษ์เขา เดี่ยวสีหมึกสองตัวทะยานพุ่งเข้าไปสังหารกลุ่มวิหกเพลิงอย่างไม่คำนึงถึงสิ่งใดทั้งสิ้น ทุกครั้งที่ปากอันน่ากลัวนี้โจมตีต้องมีวิหกเพลิงหลายตัวถูกกลืนเข้อาไปส่วนเพลิงสี ขาวละเอียดที่วิหกเพลิงจำนวนมากเหล่านั้นพ่นออกมาไม่อาจระแคะระคายอสรพิษ ประหลาดสองตัวได้เลยแม้แต่น้อยขณะนี้วิหกแสงอรุณขนาดใหญ่ยักษ์นั่นได้กลายเป็นกลุ่มเพลิงขาวมาถึงเบื้อง หน้าแล้วแต่มันกลับไม่สนใจอสรพิษสองตัวกลับพุ่งไปทางร่างเงาประหลาดโดยตรง เงาประหลาดเห็นเช่นนี้แสงสีแดงของดวงตาทั้งสองเปล่งประกายสีแดงสด เพิ่มขึ้นหลายส่วนแม้กายจะไม่ขยับเขยื้อนแต่สีหน้าแสดงออกถึงเคร่งเครียดเล็กน้อย เห็นชัดว่าวิญญาณพิการวิหกแสงอรุณที่อยู่ตรงข้ามกลับไม่ง่ายดายเหมือนที่ เงาประหลาดพูดไว้เลยเสียงปึงมือของเงาสีเขียวทั้งสองสั่นเครืออสรพิษเขาเดี่ยวสองตัวหนีออกจากมือทั้งสอง ข้างเคลื่อนไหวด้วยตัวเองจากนั้นออกแรงใช้กำปั้นแตะครั้งหนึ่งเพลิงสลัวเขียวขจี ลุกโชนขึ้นบนกำปั้นทั้งสองหลังจากนั้นร่างกายเปล่งประกายมุ่งไปที่กลุ่มเพลิงสีขาว เงาสีเขียวก็คือกำปั้นที่ดุร้ายผลคือท่ามกลางสายตาที่ตกใจของฮานลี่และจินชิงกลุ่มเพลิงสีขาวถูกโจมตีจน แตกกระจายเป็นละอองควันทั่วบริเวณตามเสียงที่ดังขึ้นพริบตาเดียวก็ไม่หลงเหลือ แม้แต่ซากแต่บนกำปั้นข้างหนึ่งของเงาสีเขียวได้ปรากฏไข่มุกสีขาวน้ำนมแพรวๆเม็ดหนึ่ง เงาประหลาดหัวเราะนำเอาไข่มุกแพรวๆกลืนเข้าไปในท้องคำหนึ่งอย่างไม่ ลังเลหลังจากนั้นจ้องมองฮานลี่ด้วยสายตาเย็นเยือกอีกครั้งเวลานี้ม้วนภาพในมือของฮานลี่ลุกไม่ขึ้นเองอย่างไม่มีสาเหตุเขารีบร้อนโยน ทิ้งผลคือชั่วพริบตาเดียวก็กลายเป็นเถ้าธุลีแล้ว วิหกเพลิงที่ต่อสู้อย่างอีนุงตุงนางกับอสรพิษเหล่านั้นขณะที่ม้วนภาพกลายเป็นเถ้า ธุลีก็ค่อยๆสูญสลายไปทีละตัวเช่นกัน ฮานลี่ถอนหายใจเฮือกใหญ่แม้เขารู้ว่าวิหกแสงอรุณร่างแยกพวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายเป็นแน่เพียงแค่ เอาพวกมันมาทดสอบความร้ายกาจของอีกฝ่ายเท่านั้นแต่คิดไม่ถึงเพียงเงาสีเขียวชูมือเท่านั้นก็ทำลายสมบัติควบคุมปีศาจโดยเฉพาะชิ้น นี้ได้ทั้งยังไม่พบเบาะแสใดเลยแม้แต่น้อย รู้เพียงอย่างเดียวว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ภูตผีบริสุทธิ์เป็นแน่ ฮานลี่จ้องมองเงาประหลาดอย่างเงียบขรึมในใจคิดคำนวณหากตนเองประมือ กับอีกฝ่ายจะมีโอกาสได้ใช้มากน้อยเพียงใด ดีมากเป็นเจ้าแล้วกันตอนนี้ข้าสนใจสังขารของเจ้ามากสองคนที่เหลือใส่หัว ไปได้เงาสีเขียวมองฮานลี่พลางพูดประโยคหนึ่งออกมาอย่างเชื่องช้า คล้ายกับการต่อสู้ของฮานลี่เมื่อสักครู่เป็นการหาเรื่องใส่ตัว จิตติดตามไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อยแต่จินชิงได้ยินวาจานี้แล้วกลับครุ่นคิดไปเอง อยู่พักหนึ่งสีหน้าหม่นหมองไม่มั่นคงขึ้นมาแม้ยังไม่ได้ปะมือโดยตรงอีกฝ่ายยากลึกอย่างถึงจริงๆแม้จะร่วมมือกับฮานลี่จินชิง คำนวณแล้วก็มีโอกาสชนะไม่มากเท่าใด ตอนนี้ได้ยินเงาประหลาดพูดให้เขาไปออกมานี่ทำให้จิตใจของจินชิงหวั่นไหวไม่ หนักแน่นขึ้นมาวันนี้เห็นผู้บำเพ็ญเพียรมากมายสูญสิ้นไปต่อหน้าต่อตาตัวเองผู้บำเพ็ญเพียรที่ ปกติแล้วชอบคุยโวโอ้อวดไม่ละอายใจท่านนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดรักชีวิตขึ้นมาคิดถึง การเวลาข้างหน้าที่ยาวไกลว่าอย่างไรปล่อยเจ้าสองคนมีชีวิตรอดก็ไม่เอาหรือ เช่นนั้นตัวข้าก็จะออกแรงให้มากอีกหน่อยให้เจ้าสองคนกลายเป็นศพแห้งเงาสีเขียวเปล่งเสียงในล้ำคอเย็นเยือกครั้งหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงอึมครึมและใช้ สายตากวาดมองจินชิงและจิตติดตามแอลวบหนึ่งเมื่อฟังน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกระหายโลหิตของเงาประหลาดเช่นนี้แล้ว หลังจากใบหน้าจินชิงเดียวแดงเดียวขาวซีดสลับกันไปในที่สุดก็ยกมือประสานขึ้น เหนืออกไปทางฮานลี่พูดด้วยความละอายใจว่าน้องฮานข้าน้อยยังไม่อยากตายลงที่นี่ครั้งนี้ต้องขออภัยด้วย กล่าววาจานี้เสร็จเขาก็ไม่เอ่ยอะไรอีกรีบเร่งฝีเท้าวิ่งมุ่งไปยังขั้นบันไดไม่หันมอง ฮานลี่แม้เพียงแอวบหนึ่งฮานลี่มีสีหน้าปกติไม่เผยสีหน้าโกรธแค้นหรือถูกคนทอดทิ้งแต่อย่างใดมีเพียง สายตาที่ซ่อนเร้นความเหน็บหนาวมองจินชิงที่จากไปแต่ดวงตาสีแดงของเงาสีเขียวกลับเผยความภูมิใจออกมาส่วนหนึ่ง ขณะที่จินชิงกำลังบินมุ่งข้ามกองกระดูกสีขาวกระจัดกระจายอยู่นั้นกลับรู้สึกถึง ความไม่ชอบมาพากลขึ้นอีกกองกระดูกบริเวณนั้นพลันโจมตีเขาในทันใดพุ่งเข้ามารวดเร็วราวกับลูกธนู จิงชิงตกใจและโมโหเดือดดาลอย่างมากแสงสีเงินบนร่างเปล่งประกายร่างกาย ถูกปกคลุมอยู่ในนั้นแต่ยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยปากถามเงาประหลาดและใช้ศาสตราอาคมกระดูกสีขาว เหล่านั้นพุ่งมาอย่างรุนแรงทะลุผ่านเกราะคุ้มกันสีเงินเข้าไปข้างในเสมือนไม่มีสิ่งใด ขวางกันชั่วพริบตาร่างกายของจิงชิงก็แห้งกรังยังไม่ได้พูดออกมาสักคำก็ล้มลงไปกองบนพื้น ฮันลี่มองศพบนพื้นด้วยความเศร้าโศกส่ายศีรษะแผ่วเบาจากนั้นพลิกฝ่ามือย่ามอสูรวิญญาณหนึ่งใบก็ปรากฏอยู่บนฝ่ามือขณะเดียวกัน กระบี่บินสองด้ามที่อยู่ข้างหน้าก็สั่นเครือขึ้นมาเปล่งแสงเขียวสว่างไสวออกมา เล็กน้อยน่าสนใจเจ้าไม่คิดจะถามข้าสักคำหรือว่าเหตุใดข้าจึงไม่รักษาสัจจะ เงาสีเขียวพูดด้วยรอยยิ้มเย็นยะเยือกหากท่านต้องการจะพูดจริงๆไม่ต้องเอ่ยปากถามก็พูดออกมาเองหากไม่ ต้องการพูดก็เปลืองน้ำลายเปล่าเท่านั้นฮันลี่พูดอย่างไม่มีแสดงสีหน้าดีมากเด็กน้อยเจ้าถูกใจข้าจริงๆหากไม่ใช่เพราะกระทบกระทั่งกันก่อนหน้า บางทีข้าอาจจะรับเจ้าเป็นศิษย์แต่เวลานี้ทั้งชีวิตข้าจะไม่รับลูกศิษย์อีกแล้วยิ่งไปกว่า นั้นยังเกลียดศิษย์ทรยศสมัยก่อนทั้งหมดเข้ากระดูกดำอย่างไม่เผาผี เงาสีเขียวทีแรกคาดคิดไม่ถึงอยู่บางส่วนแต่กล่าวตอบโต้ด้วยน้ำเสียงที่น่า สะพรึงกลัวสีหน้าฮันลี่ไม่เปลี่ยนแปลงยกมือขึ้นจิตติดตามที่อยู่ข้างหลังปล่อยแสงสีโลหิต ออกมาป้องกันกายสองเท้าเดินมาข้างๆฮันลี่ยืนนิ่งอย่างมั่นคง ฮันลี่ไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วเตรียมใช้พลังอัศนีบาททำลายศัตรู ขณะเดียวกันยังมีเคล็ดวิชากระไผ่เขียวพึ่งเมคาหลายด้ามที่อยู่ในกายก็คันไม้คัน มืออยากลองปล่อยออกมาได้ทุกเมื่อเช่นกันลำแสงจิตสัมผัสโลหิตดีดีพวกเจ้าเป็นศิษย์ของจีอินหรือจีเซวิยนเงาสีเขียวเห็นแสงสีโลหิตบนร่างกายจิตติดตามร่างกายสั่นเครือเล็กน้อยจากนั้นหัวเราะ ด้วยความโกรธขึ้นมาฮันลี่ขมวดคิ้วสีหน้าเคลื่อนไหวเล็กน้อยจีอินเจ้าพูดถึงบรรพชนจีอินแห่งเกาะทมิฬใช่หรือไม่ฮันลี่กล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเฉยเขามีความรู้สึกจางๆคล้ายกับว่าได้คลี่คลายความลับของนิกายปีศาจและวิชายุทธ ของเกาะทมิฬแล้วบรรพชนจีอินศิษย์ทรยศคนนั้นอาศัยความกล้าอะไรมาเรียกตนว่าบรรพชน เงาสีเขียวได้ยินวาจาฮันลี่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาในทันใดจากนั้นก็เอ่ยคำด่าทอ ฮานลี่ตกตะลึงอยู่บ้างผู้ที่เหมือนกับภูตผีผู้นี้อาจเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นอาจารย์ของบรรพชนจีอินนั่น พิลึกพิลั่นยิ่งนักขณะฮานลี่กำลังถูกวาจาของอีกฝ่ายทำให้ประหลาดใจนั้น ร่างกายก็กระพริบแสงสีเขียวจากนั้นมีเสียงอุดอู้ส่งมาจากข้างหลัง ฮานลี่หวาดผวาในใจอดไม่ได้ที่จะหันหลังกลับไปมองแต่ข้างหลังโล่งโปร่งไม่มี ผู้ใดเลยไม่ได้เกือบจะทันทีทันใดฮานลี่ก็เข้าใจแล้วว่าตนหลงกลเข้าแล้วรีบร้อนหันหลังกลับ และปล่อยกระบี่บินเจ็ดด้ามออกมาป้องกันกายของตนข้างหน้า ควบคุมกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคาเก้าด้ามในคราวเดียวนี่คือขีดจำกัดของฮานลี่ ในตอนนี้แล้วแท้จริงแล้วชั่วขณะที่ฮานลี่หันหลังกลับมานั้นแสงกระบี่ของกระบี่ทั้งเก้าด้ามก็ได้ รวมกันปล่อยอัศนีเทวาปัดเป่าพยันตรายสีทองจางออกไปกลุ่มแสงสีเขียวขนาด เท่ากำปั้นหนึ่งลูกได้หายไปท่ามกลางประกายไฟ ฮานลี่กังวลเป็นอย่างมากอีกนิดเดียวก็จะพลาดท่าให้กับอีกฝ่ายแล้ว ไผ่อัศนีทองเจ้าใช้ไผ่อัศนีทองหลอมกระบี่บิน เงาสีเขียวเวลานี้เปล่งเสียงออกมาด้วยความรู้สึกยากที่จะเชื่อ ฮานลี่หัวเราะเย็นเยือกขณะที่กำลังคิดหัวเราะเยาะอีกฝ่ายอยู่นั้นกลับรู้สึกถึง อากาศข้างกายมีคลื่นประหลาดซัดมาคล้ายกับว่าร่างกายเขาเกิดปฏิกิริยาตอบกลับโดยมีเงื่อนไขขึ้นครั้งหนึ่งแต่ จากนั้นหน้าอกก็สั่นเครือกรวยสีโลหิตที่คุ้นตาเป็นอย่างยิ่งพุ่งทะลุผ่านเขาจนหัวใจชา ว่าพริบตาเดียวโลหิตสดก็ไหลทะลักออกมาจากนั้นมีแสงเหลืองที่ดุร้ายสายหนึ่งพุ่งโจมตีเขาอีกครั้ง แก๊งเสียงกังวานใสดังลอยมากระบี่บินหลายด้ามพุ่งออกไปในเวลาเดียวกับที่ แสงสีเหลืองปรากฏร่างเดิมเป็นบาทผสมปราณจิตติดตามฮานลี่ตะโกนออกไปด้านข้างด้วยความตกใจและโกรธเคือง ถูกกรวยโลหิตวิญญาณโจมตีก่อนจากนั้นตามด้วยบาทผสมปราณอีกเห็นชัดว่า เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นกับจิตติดตามแล้วแต่เงามนุษย์ที่อยู่ข้างๆกลับสั่นเครือคล้ายกับว่าจิตติดตามพุ่งไปทางเงาสีเขียว นั่นโดยไม่ฟังสิ่งใด ฮานลี่ประสานใจกับจิตติดตามแม้จิตแยกยังคงอยู่ในกายจิตติดตามแต่ไม่รู้ว่า เหตุใดจึงไม่อาจบังคับกายจิตติดตามได้เลยแม้แต่น้อย เงาสีเขียวหัวเราะอย่างบ้าคลั่งกลายร่างเป็นสายรุ้งสีเขียวพุ่งไปทางจิตติดตาม เหมือนกันฮานลี่สีหน้าซีดเซียวไร้ที่เปรียบแต่หลังจากนั้นก็กัดฟันยื่นมือกระตุ้นพลังยุทธ อ้าปากกว้างพ่นอักษรเก็บตัวหนึ่งอย่างดุร้ายเหนือศีรษะจิตติดตามที่อยู่ห่างไกลแสงสีเขียวกลุ่มเล็กกลุ่มหนึ่งบินตามเสียง ออกมาและพุ่งกลับเข้าในกายฮานลี่พลันหายวับไปอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เงาสีเขียวที่กลายร่างเป็นสายรุ้งยาวเหยียดก็จมเข้าไปในกายจิตติดตามแล้ว ฮานลี่ใช้มือกดบาดแผลที่หน้าอกพลางจ้องมองจิตติดตามที่อยู่ตรงข้ามด้วย สายตาดุร้ายอาฆาตจิตติดตามกลับค่อยๆลืมตาทั้งคู่ขึ้นอย่างเชื่องช้าเผยลูกตาสีแดงสดราวกับ โลหิตคู่หนึ่ง